สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาบุกห้องทำงานของเรานั่นเองค่ะ บรรยากาศมันก็อาจจะดูคุ้นๆเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราย้ายจากที่อยู่เดิมอยู่ที่อยู่ใหม่เราก็เอาของทั้งหมดมาไว้ที่ห้องทำงานนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเผื่อว่าจะเป็นไอเดียดีๆให้กับใครที่กำลังอยากได้ห้องทำงานที่ขนาดแบบเล็กๆดูมินิมอลก็เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ให้ดูภาพมุมกว้างกันก่อนเลยนะ นี่ก็ประมาณนี้เลย ของทุกชิ้นเราเอามาจากห้องเดิม เริ่มจากผ้าม่านก่อนเลยแล้วกันนะคะ ผ้าม่านนี้เราได้มาจาก Index Living Mall นะคะทุกคน ตัวราวแขวนม่านก็เหมือนกันเนาะ ซื้อมาก็ไม่กี่ร้อยนะ ราคาแบบย่อมเยามาก เซฟมาก แล้วก็ผ้าม่านเนี่ยเราซื้อมาช่วงที่เขากำลังลดราคาอยู่พอดีนะ ก็ช่วงโปรโมชั่นนะคะ จะเป็นผ้าที่เป็นลายแบบนี้ สีแบบสีครีม แล้วก็ค่อนข้างที่จะโปร่ง เพราะว่าเราไม่อยากได้ม่านที่ทึบเกินไป มันจะทำให้ห้องดูทึบดูแคบนะคะ ม่านโปร่งนี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ แล้วก็เวลาที่มีแสงเข้ามาก็โอเคเลยค่ะทุกคน ทำให้ห้องดูละมุนมากขึ้น ห้องนี้ก็จะมีโต๊ะสองตัวจะเป็นโต๊ะแบบนั่งพื้นแบบนี้นะคะ เวลานั่งก็เอาเบาะมาปูรอง เราไม่ค่อยได้ใช้นะ เมื่อก่อนอยู่ห้องเดิมก็ใช้ค่อนข้างบ่อย ตัวนี้เราได้มาจาก Index เหมือนกันเนาะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จะบอกว่าทนมากทุกคนอยากให้ทุกคนลงทุนนะคะ ซื้อครั้งเดียวจบเลย แล้วก็ไม้เนี่ยคือแบบคุณภาพดีมากๆ เนื้อไม้คือแบบโอเคมาก แล้วก็แบบยกได้นะ ปรับระดับได้นะคะ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะปรับในระดับไหนเนาะ เขาจะมีแง่งแบบนี้ให้เราปรับได้เลย ก็จะได้เป็นทรงแบบนี้เนาะ แล้วก็จะวางพวก iPad หรือว่าหนังสือมุมนี้ได้นะคะ ก็เลือกใช้ได้หลายมุมนะ ด้านข้างก็จะมีที่วางของนั่นนู่นนี่ก็สะดวกใช้มากๆเลยแหละ แวะมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ก็คือตะกร้า นี่แฟนเราให้มานะ เป็นตะกร้าสาน ก็เอามาวางไว้ก็เข้ากับมุมนี้ดีค่ะ เก็บของได้ค่อนข้างจุเลยนะทุกคน เปิดให้ดูข้างในนี่ก็จะเก็บ prop ถ่ายรูปต่างๆไว้ในนี้นะคะ ของเนี่ยเยอะได้แต่ว่าต้องเก็บให้ไม่รกเนาะ ก็ทำให้ห้องเราน่าอยู่มากขึ้น ส่วนมุมนี้เดิมทีห้องเก่าของเราเนี่ยเขาจะเป็นชั้นวางต้นไม้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องต้นไม้ก็ตายจากพวกเชื้อราอะไรต่างๆเนาะ พอเราย้ายห้องก็เนี่ยค่ะ เอามาทำเป็นชั้นวางของวางหนังสือ ก็จะมีต้นไม้อยู่ด้วย นี่ก็จะเป็นพลูแอปเปิลนะคะ ทุกคนค่อนข้างทนแหละ เมื่อก่อนใบเขาจะโตกว่านี้ แต่ว่าใบโตๆเนี่ยมันแก่ไปแล้วเนาะ ก็ตามเวลาของเขาแหละ ก็มีใบใหม่งอกออกมาสวยมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายแนะนำให้เลี้ยงในวัสดุปลูกนะ เลี้ยงไว้ในน้ำแล้วจะแบบไม่ค่อยโตแล้วก็รากจะเน่าง่าย ทีนี้ก็เป็นปฏิทินเก่า ที่แบบลายมันคลาสสิกดีอะแล้วมันมีหลายหน้านะ แต่เราก็เลือกเป็นลายนี้ ก็เอามาวางตกแต่งเก๋ๆนะคะ และนี่ก็เป็นเจ้ากระถาง ดูสีมันแบบโทนเดียวกัน เราก็เลยเอามาวางตกแต่ง จะได้ไม่ดูโล่งเกินไปเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตะกร้าใส่ของเหมือนเป็นกล่องสานใส่ของก็เก็บนั่นนู่นนี่นะคะ ราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราจำไม่ผิดนะทุกคน ลืมบอกราคาชั้นวาง ชั้นวางอันนี้มันสามารถเอาวางอย่างอื่นแบบได้หลายอย่างมาก ฝาตรงนี้สามารถเปิดยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็ตะแกรงอันนี้ก็ปรับได้ ดีมาก อันนี้เราได้มาจาก Home Pro นะ ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะ จำเป๊ะๆไม่ได้แล้วนะคะ ก็มีหนังทรงหนังสืออะไรต่างๆ ก็พวกนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ของนั่นนู่นนี่ก็ทำให้แบบเก็บระเบียบห้องได้ดีมากขึ้นเนาะ ต่อไปอันนี้จะเป็นถังจริงเป็นถังขยะ แต่ว่าเราก็เอามาใส่พวกขาตั้งกล้องไปนะคะ ราคาไม่แพงประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่ะทุกคนลองไปดูได้นะคะ ที่ Index ก็มี Home Pro ก็มีหรือว่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็มี ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นชั้นวางใส่ของที่มีสามชั้น อันนี้เราซื้อที่เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ข้างนอกนะคะ ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะ จำราคาเป๊ะๆไม่ได้ก็นานแล้วนะคะ วัสดุค่อนข้างดีเลยแหละทุกคนคงทนนะ ตอนย้ายมาสภาพก็แบบโอเคนะคะ ทนเลย มีสามชั้นด้วยกัน ตรงนี้เราก็จะเอาไว้วางกรอบรูปกรอบรูปอันนี้ก็ได้มาจาก Index เนาะ ก็มีต้นไม้กวักมรกต เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสง เพราะฉะนั้นเขาก็อยู่ได้นะ อันนี้ก็โตแล้วนะคะ ก็จะมีพวกลิ้นมังกรแคระพวกนี้ จากกันที่เมื่อก่อนปลูกต้นไม้ในน้ำเราก็ใช้ใบนี้แหละทุกคน แต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้ปลูกแล้ว เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย แล้วเรามีช่วงหนึ่งที่แบบยุ่งมาก ช่วงนี้ก็ยุ่งนะคะ ก็เลยเอามาวางตกแต่งแทน แล้วก็นี้ก็เป็นกล่องใส่ของนั่นนู่นนี่ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะ ก็นี้ก็เป็นชั้น อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย ก็จะมีพวกใบปริญญาต่างๆ หมวกก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังสือบอกแล้วว่ารกได้แต่ว่าต้องดูให้มันแบบเรียบร้อย ชั้นนี้ก็ อ่ะประมาณนี้เป็นโน้ตบุ๊กเก่าๆก็อยู่ในนี้ มาที่ชั้นวางแบบนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นแบบทรงเขาจะดูสานแต่ว่าเขาเป็นวัสดุที่ไม่ใช่ วัสดุธรรมชาติจริงๆนะ มันก็มีข้อดีตรงที่เวลาที่หน้าฝนแล้วก็อากาศมันร้อนมันชื้น มันก็จะไม่ขึ้นรานะคะ นี้เราแนะนำเลยแหละทุกคน ด้านบนก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้ซึ่งเป็นพลู หลายๆคนเห็นบ่อยแล้วแหละต้นนี้นะคะ ก็เอาเลือกกระถางที่มันดูเข้ากัน แล้วก็ข้างในก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ดีงาม นี่ก็จะเก็บพวกแบบไม้หอมเทียนหอม ก็ยังมีไม่ได้เปิดใช้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์อะไรต่างๆปาถะ อ่ะ หลักการก็คือว่าของรกได้นะคะ แต่ว่า ข้างนอกเนี่ยต้องเรียบร้อย คุ้มมากทุกคน ชั้นนี้แนะนำเลยนะคะ ที่ Index Living Mall ราคา แรงเหมือนกันแหละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้านล่างเขาจะเป็นแบบนี้ให้นะคะ ตัวรอง ตัวรองเนี่ย ดีมากคุณภาพดีมากจริง แนะนำเลยค่ะทุกคน จะมีโปรช่วงที่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นแค่สามชั้นนั้นก็คุ้มนะ ลองดูนะคะที่ Index ค่ะ มาดูในส่วนของพรมกันบ้างดีกว่า ให้ทุกคนจินตนาการว่าถ้าไม่มีพรมเนี่ย ห้องมันก็จะดูไม่มีอะไรใช่ป่ะ แต่พอมีพรมเข้ามาแล้วมันก็ทำให้ห้องของเราดูสวยดูละมุนขึ้นมาเลยนะ อันนี้พรมเนี่ยทุกคนเคยเห็นแล้วแหละ ถ้าใครติดตามเรามาก่อนนะคะ ก็จะได้มาจาก Index เหมือนกัน แล้วก็ ราคาซื้อช่วงลดราคาก็คือเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ซักได้นะ เราซักไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอะที่จะแบบ แห้งอะเราซักมือเลยค่ะทุกคน ผ้าเขาจะออกเป็นแนวแบบสีขาว สีดำ เราว่ามันเข้าได้กับ ทุกๆเฟอร์นิเจอร์อะลองเลือกดูนะคะ เขามีให้เราเลือกหลายแบบมาก ซื้อช่วงโปรโมชั่นเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ซักง่าย เราซักมือนะ แต่ถ้าใครไม่ซักก็ใช้วิธีการดูดฝุ่น แล้วก็ใช้เป็นแบบเดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์หรือว่าทิชชู่ที่แบบ ผสมกับพวกน้ำยาซักผ้าต่างๆเนี่ยก็สะดวกดีนะคะทุกคน แนะนำแนะนำ ต่อไป ไม่มีไม่ได้ ไม่มีก็จะไม่ใช่ห้องทำงานก็คือโต๊ะนั่นเอง อันนี้เราก็ได้มาจาก Index Living Mall เหมือนกันทุกคนดีงามมาก เหมือนเคยรีวิวไปแล้วไหมนะ จำไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งกันดีกว่า อีกด้านหนึ่งของโต๊ะก็จะแบบนี้เลยนะคะ จะมีลิ้นชักสองฝั่ง สีดำ แล้วก็จะมีช่องตรงกลางเอาไว้ใส่นู้นใส่นี่ได้ อันนี้ก็จะมี เป็นแบบผ้าอะไรเกี่ยวกับเครื่องเขียนพวกนี้นะคะ ก็วางใส่ได้ แล้วก็ของข้างใน รกนะ รกเยอะมาก แต่ว่าเราต้องเก็บให้แบบเข้าที่เข้าทางก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ โต๊ะนี้คุ้มมากทุกคน ซื้อที่ Index แล้วก็ ช่วงลดราคาจะเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้แนะนำจริงๆนะคะ วัสดุเขาใช้วัสดุที่แบบดีมาก แล้วก็นี่จะเป็นเหล็กอะ่ะ มีน้ำหนักนะ ยกคนเดียวไม่ได้ เป็นเหล็ก แล้วก็เราเคลื่อนย้ายมาก็มีแบบ เสียหายนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ยังใช้งานได้ดีมากๆจริงๆ ของตกแต่งบนโต๊ะก็จะมีหนังสือ มีแจกันที่เอามาใส่ดินสอนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกนาฬิกา แจกันนี้เราได้มาจากเซ็นทรัลนะ แล้วก็ ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณไม่ถึงร้อยอะ เก้าสิบห้าบาท ส่วนหนังสือเนี้ยซื้อที่งานสัปดาห์หนังสือก็เป็นหนังสือแบบเก่าๆ ดูวินเทจ เราชอบอะไรแนวนี้มาก แล้วก็จะมีนาฬิกานี้ซื้อที่ Index นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็มีกระถางจิ๋ว จำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ไหนอะ แต่เป็นพวกร้านขายของญี่ปุ่นนะคะทุกคน จะมีในห้างนะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้อะลืมจริง อันนี้ประมาณ หกสิบ บาท เออ พวกที่ขายของ หกสิบ บาทอะค่ะ เขาจะมีอยู่ อ่า แล้วก็จะมีเป็น โคมไฟละลายเทียนนะคะ ตัวนี้เราก็เหมือนเคยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ ซื้อใน Lazada ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็เป็นเทียนหอม อันนี้กลิ่นน่าจะหมดแหละ แต่ก็วางไว้แบบเก๋ๆ ต่อไปนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเก้าอี้นะคะ อันนี้ก็ได้มาจาก Index เหมือนกัน ด้านบนเขาจะทำด้วยพลาสติกนะทุกคน แล้วก็อ่ะ ตรงข้างหลังเขาจะแบบวาวๆแบบนี้ก็รับกับสรีระของเรา แต่เก้าอี้พลาสติกมันก็จะไม่มีความนุ่มเนาะ ใครจะหาเบาะมาก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวฐานตัวขาของเก้าอี้ก็ทำมาจากไม้ ก็มีน้ำหนักแต่ว่าเคลื่อนย้ายได้ง่ายเพราะว่าด้านบนเขาเป็นพลาสติกไงทุกคน นั่งสบายเหมือนกันนะคะ แต่ถ้านั่งนานก็อาจจะเจ็บก้นนิดได้นิดนึงเนาะ อันนี้เราได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนี้นะ ซื้อในช่วงที่ลดราคาคือดีงามมาก แล้วก็หมอน อ่ะ เป็นแบบของตกแต่งที่ทำให้โต๊ะเราดูมีอะไรขึ้นมา หมอนใบนี้ก็ได้มาจาก Index เหมือนกันนะคะ ราคาก็ เราว่าแพงนะทุกคน แต่ว่าวัสดุเขาก็ดีอ่ะ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้ซักไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็จะเห็นว่า มีสีตก นิดหน่อย นะคะ ก็ถ้าใครซื้อมาแล้วจะซักก็ระมัดระวังเรื่องสีตกเนาะ ถ้าไม่อยากซักก็ใช้เป็นพวกแบบ สำลีทิชชู่ที่ผสมพวกน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็จะดี อันนี้ก็นุ่มมาก รู้สึกว่าอาคุ้มค่า ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ สีครีมแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าสานที่เราเอามาทำเป็นแบบทั้งขยะจิ๋วๆ แต่ก็ยังไม่เคยได้ใช้จริงนะคะ ก็มาวางไว้เก๋ๆ ดูดีให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ ห้องทำงานของเราก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็เวลาที่เรามีห้องทำงานเป็นสัดเป็นส่วนมันก็ทำให้เรามีสมาธิในการทำงานมากขึ้น แล้วก็การจัดมุมทำงานให้น่านั่งทำงานเนี่ยมันก็ช่วยสร้างผลงานอะไรให้เราได้ดีเหมือนกันนะ เขาเรียกว่ามีความ productive ขึ้นนั่นเองนะคะ ยังไงก็ลองเอาไอเดียในการจัดห้องทำงานของเราไปใช้ดูนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครได้เฟอร์นิเจอร์หรือว่ามีแหล่งช็อปเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจก็เอามาแปะให้เราได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของทุกคนได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไป บ๊ายบายค่ะ